ได้หยังกินละสมหญิง
หิวข้าวแห้งแห้ง
โอ้ย
มือเนี่ยเฮ็ดเวียกหลายหลาย
เฮ็ดเวียกหลายหลายเฮ็ดหยังแหน่ไปไสมา
อือ โอ้ยมือนี่พาไปตุกตาไปหาหมอไง ไปหาหมอของผู้หญิงที่เกี่ยวกับผู้หญิงเพราะว่าเราสองคนจะตัดสินใจกันไง
จะตัดสินใจทำอะไร
ตัดสินใจก็จะได้ผสมพันธุ์จะจะได้มีลูกกันไง
<laughs> ฉันเป็นคนเนี่ยผสมพันธุ์บอกว่า
อันนั้นแหละก็
เขาเอิ่นว่าอันเพศสัมพันธ์ทำไมชอบสับสนผสมพันธุ์
ก็นั่นแหละก็สับสนอ่ะเพราะว่าอันนั้นไม่พอสามพื้นแล้วก็นี่ก็มีกัน
<laughs> พอสัมพันธ์ <laughs> มีอะไรนะ
มีพอสามพื้นไหม
พอสำพืน
อืม
<laughs> พอสำพืนอะไรไม่ใช่พอสำพืน
ว่า
โอ้ยผสมพันธุ์ก็ใส่ตาพ่อพระไอ้ผสม
พอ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  พอ พอพึ่ง
เพศสัมพันธ์
เพศสัมพันธ์ก็
พอสำเภา
เพศสัมพันธ์เพศสัมพันธ์มันก็มันก็
เออเออไม่เออบ่เป็นหยัง
เออไอ้ความจริงแล้วเออตัดสินใจกันจะได้มีลูกกันไงสมหืญิงน้อยๆน่ารักน่ารักไงเพราะฉะนั้นืก็พาเขาไปหาหมอไง
อ ม อ ม อื
ไปหาหมอจีนก็ได้ยามันก็มาเลยแล้วก็
ม เลยเมื่อยหลาย
น้อยเหมื่อยหลา
หิวข้าวหลาย
ยหลาย หิวข้าวหลา
เอากินข้าวได้หยังกินสันมือนี่น่ะ
ยหลาย แล้วทีนี้ โอ้โหมันนี่มีกับข้าวเยอะมากเลยอ่ะอันนี้บะแดกบอง
โอ้ปลาแดกบองเป็นตาแซ่บแท
ใช่ จะบ้อกให้อันเนี้ยฝีมือของแม่เฒ่าเด้อ
ฝีมือของแม่เฒ่าเลยโอ้ยแซ่บหลาย
ชอบหลาย
อื
คือ
ม
อันนี้ฝีมือของแม่เฒ่า
อืม
แม่เฒ่าคือ
แม่เฒ่าคือไผ
แม่พี่ตุ๊กตาไง
โอ้แม่พี่ตุ๊กตาอื
ถูกต้องแล้วก็อันนี้
ม อาศัย
คือ ต้ม ผักกาดดองใส่หมู
ต้มผักกาดดองใส่หมูเป็นตาแซ่บแท้สมหญิง
ใช่แต่อันนี้ ฝีมือของ พี่สะใภ้ไง
ฝีมือของพี่สะใภ้อะไรฉันเป็นเพิ่งต้มให้เธอเสร็จเมื่อกี้
ไม่ใช่ไอ้นั่นเขาเขาเอามาเขาเอาเขาให้มาโดยก็ต้มเอง
<laughs> โอ้เว้าผิดเว้าไม่
ใช่ อืม ต้มผักกาดดองใส่หมู
หมู
หมู
อืม
นี่แหละเขาก็ให้มาเออ
ให้อะไรมา
เอาอันเนี้ยเอาผักกาดดองให้มาตุ๊กตาก็ต้มให้ฉันกินไง
เออพี่สะใภ้ให้ผักกาดดองมา
ถูกต้อง ใช่เมียพี่ชายไง
เมียพี่ชาย
แล้วทีนี้ ได้ไข่เจียว
อุ้ยไข่เจียวมากินกับปลาแดกบอง
ใส่หอมไง ใช่อันเนี้ยฝีมือของ
เข้ากันหลาย
ฝีมือของพี่ตุ๊กตาไง
ฝีมือของใครนะ
ฝีมือของพี่ตุ๊กตาไง
อืมมากหลายแซ่บหลาย
ถูกต้องแล้วอันเนี้ยซื้อมาจากเซเว่นด้วย
<laughs>
โอ
อื้ อ
หิวข้าวแห้งแห้ง
เอากินกิน
พี่น้องเอ้ยมาเลย
เอาสมหญิงคือมากินปลาแดกบอง
ใช่
ใส่ตุ๋ยคำใหญ่ๆดูให้หมูสะอ่อนดูเทื่อหมูเบิงอยากกินปลาแดกบองบ้านเฮา
โอ้ ย บะแดกบองนะโอ้ มันแซ่บอ่ะ
มันแซ่บอ่ะอุ้ย เออ
ผู้ใดแท้
เดี๋ยวตอนย่ำกลับอิหร่านนี่ให้แม่เฒ่าเฮ็ดใส่กระปุกไปกินน้ำเด้อ
เออ เนาะ
อืม อืม นะแซ่บหลาย
อืม
อืมปลาแดกบองกับไข่เจียว เข้ากันหลายแซ่บหลาย อืมผู้เว้ากับน้ำลายแตก <laughs> ข่อยบอกข่อยกับน้ำลายแตกได้สมหญิง ใส่ใส่ตุ้ยปลาแดกบองให้เบิ่งดูเทื่อหมู่อันอยู่ต่างประเทศ
อืม
เทื่อหมู่อยากกินน้ำอุ้ยสะอ่อนหลืาย
อ ม หอม
หอมนัวหลาย มักหลาย
อืม
แซ่บหลายเด้ อืม ผัวน่ะอุ้ยแซ่บหลายจนตาสวด อึ๊ดเจ๊ะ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 เขาว่าย่ามกินข้าวอย่าเต้นอย่าร้องเพลงมันบ่แม่นแนว
ยังไม่มีใครต้องเป็นเลยอืม
เทวดาบ่มัก
อันนี้ เพราะฉันน่ะ ดีใจมาก
อืม ได้กินของอร่อย
อยู่ดีๆก็ได้ฝีมือของสามคนเลยอ่ะ
อืม ทั้งฝีมือแม่เฒ่า
อร่อยมาก
อื ม
อร่อยจริงๆชื่นใจนะแม่
ชื่นใจนะแม่
ชื่นใจมาก
อืม โอเค
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ขอบคุณไผ
คนที่ติดตาม
เอาฉันนึกว่าเธอสิขอบคุณฉันเห็นได้กินให้เธอกิน
ไม่จำเป็นทำใครเจอกับใครใครก็ทำได้
เอา ต้มผักกาด
อืม
อีหยังเกาะ
อืม
อีหยังเกาะ
อืม
บอกว่าอย่าบอกบ่ม่วนเทวดาบ่มัก เขาให้เว้ากันม่วนๆเป็นผัวเมียกันหั่น เขาให้ยิ้มยิ้มหวานๆใส่กัน
ใคร ใคร
ไผเป็นหยัง
ใครเป็นใครเป็นเป็นผัวเพอ
<laughs>
อย่านะ อย่าว่าบ่อย่าว่าบ่มัวแท้
เว้าบ่ม่วนแท้
อืม พยายามจะได้ว่า บ่มัวแท้
อย่าได้สมหญิง อย่าได้อีหยังอยู่ในมือหันเห็นบ่หัน เธอมีหลักฐานแล้ว เธอหลีกเลี่ยงฉันบ่ได้ เธอบ่ต้องเว้าเลย อย่าเด้ เอาฉันสิกินนำฉัน
อันนี้คนเธออันนี้ผัวเก่า
<laughs> เอาฉันสิกินนำเท่านี้ล่ะ Say goodbye เพื่อนสิ
เพื่อเพื่อนเจอกันนะ
เจอกันที่ไหน
เจอกันที่ที่ไหนก็ได้
<laughs>
รักเธอ
โอเค